อาหารยายทวดนะครับผม กินหญ้าไปด้วยชมพระจันทร์ไปด้วยนะครับผมยายทวดสมบูรณ์นะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่แวะเข้ามากดไลค์ให้นะครับผม ยาเยอะเลยนะครับผมเต็มรถคันเต็มรถไฟเลยนะครับผม เดี๋ยวจะกินหญ้าด้วยชมพระจันทร์ไปด้วยนะครับผม สวยมากเลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับผม พระจันทร์สวยมากนะครับผมแต่บางต้นไม้นะครับผม แวะเข้ามาทักทายกันได้นะผมแวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะผม ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจยายทวดด้วยนะครับผมกับน้องคำปลิวช้างสองเชือกผมกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม คุณยายเยอะนะครับผมแต่ละวันนะครับผมแต่ละคืนนะครับผม ควานจัดให้คุณยายเต็มที่เลยนะครับผม อาหารเยอะมากๆนะครับผมคุณยายทวดนะครับผม กินยาด้วยชมพระจันทร์ไปด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้คุณยายนะครับผม พาคุณยายมาบอกฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมทุกๆท่านนะครับผม รถสับรถคุณยายชอบมากนะครับผม พระจันทร์สวยงามนะครับแม่แม่จ๋าเดี๋ยวก็มา รับชมกันได้นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมฝากให้กำลังใจยายทวดสมบูรณ์กับน้องคำปลิวและลูกควานด้วยนะครับผม ยายกินเต็มที่นะครับผมกับค่ำคืนนี้นะครับผมพระจันทร์สวยงามนะครับผม บ๊ายบายครับ